หลาย ๆ ครั้งที่เราได้ยินคำว่าบ้านในฝัน ภาพในหัวของเรามักจะจินตนาการถึงบ้านหลังใหญ่ มีสระว่ายน้ำ มีบริเวณบ้าน ซึ่งคลิปนี้แพรจะขอชวนทุกคนมาค่อย ๆ จินตนาการถึงบ้านในฝันไปพร้อม ๆ กันค่ะ แล้วคุณอาจจะพบว่าบ้านในฝันของคุณมีหน้าตาที่แตกต่างออกไป สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ prae Int.Detail และพี่เอขออนุญาตให้พี่เอแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับ ผมเอ๊ะจาก Phoenix A Studio
เราสองคนในฐานะ Interior Designer ที่ทำงานด้านนี้มามากกว่า สิบ ปี วันนี้จะขอมาแชร์มุมมองและไอเดียเกี่ยวกับบ้าน และชวนทุกคนจินตนาการถึงบ้านในฝันไปพร้อมๆกันค่ะ
คำว่าบ้านในฝันนะครับ ผมว่าในความหมายของแต่ละคนคงไม่เหมือนกัน วันนี้ผมจะมาแยกความหมายของคำว่าบ้านและก็คำว่าฝันกันนะครับ ผมเริ่มด้วยนิยามคำว่าฝัน คำว่าฝันของแต่ละคนน่าจะมีหน้าตาที่ไม่เหมือนกัน บางคนอยากอยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา บางคนอาจจะอยากมีพื้นที่สงบสงบส่วนตัว หรือบางคนอยากจะมีชีวิตที่หรูหรา มีรถสปอร์ต อยู่กับสังคมเพื่อนๆ มาปาร์ตี้กัน ส่วนนิยามของคำว่าบ้านนะครับ เป็นที่พักอาศัยที่ตอบโจทย์การใช้งานที่อยู่แล้วปลอดภัย มีความรู้สึกสบายใจ และผมก็เชื่อว่าตอนนี้ภาพในหัวของทุกคนน่าจะออกมาไม่เหมือนกัน เพราะเมื่อเอาคำว่าบ้านและเอาคำว่าฝันมารวมกันเป็นบ้านในฝัน คือการได้อยู่ในสถานที่ที่เป็นตัวเอง มีครบทุกฟังก์ชันที่ต้องการ ปลอดภัย และเป็นพื้นที่ที่มีความสุข
และทั้งหมดนี้เป็นแค่มุมมองส่วนหนึ่งจากเราสองคนที่นำมาแชร์ หวังว่าจะมีประโยชน์และทำให้คุณเห็นภาพบ้านในฝันของคุณชัดขึ้นนะคะ ใครมีไอเดียเพิ่มเติม คอมเมนต์มาคุยกันได้ด้านล่างค่ะ อยากให้บ้านเป็นความสุขของทุกคน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ